สวัสดีครับ สวัสดี FC และเพื่อนๆแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มและก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพา ท่านผู้ชมนะครับ มาชม แนวทางการพัฒนาสายพันธุ์วัว แล้วก็ มาชมพัฒนาการ ลูกสาวมาธาดอร์2 เดือนนะครับ เกิดจากแม่บามันลูกผสมนะครับ นี่ก็เคยมาถ่ายแล้ว นี่ก็เป็นสายพันธุกรรม ปู่ของตัวนี้ก็เป็นวินเชสเตอร์นะครับ เพราะว่ามาตาดอร์เป็นลูกของวินเชสเตอร์ นะครับวินเชสเตอร์ก็เป็นบราห์มันแดงอันดับหนึ่งของโลก ดูการถ่ายทอด genetic นะครับ นี่นะครับที่เขาเรียกว่าพันธุกรรมที่ดีศึกษา หาความรู้แล้วก็เข้าใจในศึกษาไอเกี่ยวกับพันธุกรรม ที่ดีนะครับมันก็ genetic การถ่ายทอด ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับทำได้ดี นะครับ นี่ดูแผ่นหลังนะครับ นี่ครับที่ก็บอกว่าบีดยังไงก็ได้ ให้ลูกออกมาดีกว่าแม่นะครับ ดูครับ นี่ พัฒนาการ2 เดือนนะครับ ตัวนี้ ลำตัวตรงโครงสร้างดีนะครับ นี่ ลูกสาวมาธาดอร์ พัฒนาการอายุ2 เดือน นี่หรือว่าท่านใดที่กำลังตัดสินใจในการผสมก็ลองเอาไปพัฒนาดูนะครับ สีเข้มกว่าแม่นะครับนี่ ดูครับ นี่ โอ้สายพันธุกรรม สายวินนี่สังเกตทุกตัวนะครับลำตัวจะ smooth แล้วก็ เส้นหลังที่กว้างแล้วก็ตรงนะครับ แข้งขาที่ดีนะครับ นี่ ชอบนะครับ ชอบศึกษาพันธุกรรมของสายวินเชสเตอร์นะครับ การส่งถ่ายทอดถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนี่ทำได้ดีมาก นะครับ ค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ เพจ JK เกษตรฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจประกอบ การสำหรับ นักบีดวัวทุกๆท่านนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย นะครับ ว่า แสดงความคิดเห็นหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ นี่ ดูครับนี่ ดูก็ยืนครับ ขาข้อขาตั้งตรงดี นะครับ แข้งขา ลำตัวนี่ ต่างกับแม่นะครับ ดูครับ ใช้คล้ายๆจ่ายลูกทรงๆเหมือนกับ K68 นะครับดูแผ่นหลัง เป็นหลังที่กว้างนะครับเป็นหลังที่กว้างมาก แล้วก็มีลักษณะนิสัยที่จะเชื่องด้วยดูครับขนาดผิดกลิ่นนะครับนี่ พัฒนาการอายุ2 เดือน แล้วก็มาติดตามพัฒนาการเดือนต่อเดือนดูครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ สำหรับลูกสาวมาธาดอร์ นี่ ถือว่าทำได้ดี นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ